สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาออกกำลังกายเล่นกล้ามนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นกล้ามเนื้ออกด้านบนนะครับมาดูกันว่าเล่นกล้ามเนื้ออกด้านบนเล่นยังไงให้โดนนะครับผมอ่ะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโค้ชด้วยนะครับผมโอเค นั่งที่เครื่องนั่งเครื่องเล่นเลยนะครับ ปรับกล้องแป๊บนึงกล้องไม่เห็นชัด เนี่ยบางคนนะมาเล่นแล้วก็มามาจับมาจับแล้วก็มาอย่างนี้เลยแล้วตอนเนี้ยสะบักหลังก็ไม่ได้ล็อก แล้วก็ไหล่ห่อแล้วก็ดันอย่างเงี้ยปึ๊บ แล้วก็ไม่ได้โฟกัสหน้าอกด้วยนะครับ ดันอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยไหล่ห่อนะครับ หลังค่อมนะครับมันจะไม่โดน ไม่โดนกล้ามเนื้อหน้าอกเลยโดนนี่ ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็แขนแขนใหญ่นะครับผมเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยการเล่นให้ถูกต้องเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน การเล่นให้ถูกต้องนะครับคือนั่งลงไปในเบาะแล้วก็ล็อกสะบักหลังล็อกสะบักหลังแอนอกแล้วก็เราก็จะจับเครื่องเล่นประมาณให้เท่ากันกับ อกด้านบนของเราเกือบเกือบจะถึงไหปลาร้านะครับ ผมใช้น้ำหนักเบาๆประมาณห้าสิบโลครับผม แล้วก็เล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันจังหวะดัน ให้เราใช้ ให้เราใช้หลังและศอกช่วยดันนะครับผมหลังนะหลังช่วยดันนะดู ล็อกหน้าท้องไว้ด้วยนะ ต้านไว้ห้าวิ พยายามพยายามโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยนะครับผม ต้านช้าๆนะไม่กระชากนะครับผม โอเคทุกคน ประมาณนี้ เราจะไม่กำนะถ้ากำมันจะทำให้เราปวด forearm เราจะใช้มือดันแบบนี้ สะบักไม่หลุดนะแอนอกอยู่ตลอดนะผม สิบสามครั้งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มน้ำหนักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมไปเพิ่มน้ำหนักแป๊บหนึ่งเป็นแปดสิบโลเลย เพิ่มน้ำหนักแปดสิบโลนะ โอเค แอนอกไว้ ออกสะบักด้านหลังแล้วก็กดไหล่ลง โอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผม นี่มันก็จะโดนหน้าอกประมาณนี้เลยถ้าเล่นถูกต้องนะครับผม